เศร้าเศร้าเศร้ารักเราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจไม่ได้แต่กินเจ็บใจไม่ได้แต่กินกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
คือเราคิดว่าถ้าหากว่าเจอ แบบเวที ยืนอยู่บนเวทีจริงๆมันก็เหมือนนึกภาพออกว่าแฟนคลับเคยยืนตรงนี้นะพ่อแม่เคยยืนตรงนี้หรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจินตนาการว่ามีคนให้สื่อสารได้อะค่ะมันก็จะโอเคขึ้น
สตรอเบอรี่ไอติมวานิลา กินน้ำตาลแล้วมันคงไม่ชื่นใจ เปิดไข่หวานน้ำตาลแช่อิ่มสดใสหม้อแกงแตงไทยกล้วยบวชชีอร่อยทุกทีที่ถูกกับลิ้น
คือความรู้สึกมันก็เริ่มมาค่ะเริ่มแบบ ยังไงอะแบบสาวเมาส์มันก็คือพยายามนึกว่าแบบเวลาเราเมาส์กับเพื่อนมันเป็นยังไงก็ลองพยายามจะเอาไปใส่ในเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอยู่ที่ความสนุกนะพี่แหม่มนะ เมาส์เขาไว้ เมาส์แจ๋นแจ๋นนะไม่ใช่แบบจมจมไม่งั้นมันจะแบบเบื่อเบื่อเลยมันจะกลายเป็นพึมพำอะไรไม่รู้ยิ่งไอ้ท่อนพูดถึงอาหารทั้งหลายเนี่ย มันจมจมไม่ได้ครับ
ค่ะ
ต้องเนี่ยพี่สังเกตพี่แหม่มเขาพยายามจะให้จังหวะคือแบบต้องแบบมันต้องมีความสนุกสนานกระฉับกระเฉงและ ร้องแบบเมาเมาอ่ะเนาะเวลาเราเมากันเนี่ยคงไม่ใช่แบบแกว่ายังไงใช่ไหมแกว่าอย่างนี้แม่มันไม่ใช่อย่างนี้ป่ะ
ค่ะ
มันต้องแก ใช่ป่ะมันต้องอย่างนี้ป่ะเนี่ยหนูต้องร้องอย่างเงี้ย นะ
ได้ค่ะ
โอเค
คือซ้อมค่ะซ้อมแล้วก็ร้องไปแล้วบางทีท่ามันออกมาเอง ตามความรู้สึกณตอนที่ซ้อมอย่างเงี้ยค่ะ พอทำไปหลายๆรอบมันก็เริ่มออกมามากขึ้นความรู้สึกมันก็แบบเออเอออย่างนี้เออมันทำได้นะแบบเนี้ยแบบคือมือมันจะมาเองอะค่ะ
เศร้าเศร้าเศร้ารักเราก็มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจไม่ได้แต่กินเจ็บใจไม่ได้แต่กินกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ ส้มตำปูเค็ม ยำเต็มครบเลยปูนึ่งเอ้ยถ้ามีน้ำจิ้มสักลายฉีกไก่น้ำน้ำปลาจิ้มหน่อยดีไหมและตามด้วยไข่ลูกเคยอร่อยนักเลยก็เลยต้องกิน
ทำให้คนดูรู้สึกให้ได้ว่าเราเป็นคนสนุกสนานและเป็นคนติดดิน
มีปีกบินโน้ตแกว่งไกวไปมาไปเช็คให้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวแล้วมีเดี๋ยวก็มีอะไรสักอย่าง